SportSocker นะชี้ช่องบอลเต็งกับเจ๊ขายขวดนะเดี๋ยววันนี้เราไปฟันธงลงสกอร์กันในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะคู่ระหว่างบาเยิร์นมิวนิกพบปารีสแซงต์แชร์แมงนะคู่นี้คิกออฟกันในเวลาตี 2ตามเวลาประเทศไทยนะครับทรรศนะและความพร้อมในคู่นี้นะบาเยิร์นมิวนิกนะครับจ่าฝูงบุนเดสลีกาฟอร์มยังดีต่อเนื่องเลยนะล่าสุดก็เอาชนะคู่แข่งในการลุ้นแชมป์โดยตรงอย่างอาร์บีไลป์ซิก 1-0 นะครับก็สร้างขวัญกำลังใจได้อย่างมากเลยนะเกมนี้ก็ยังไม่มีดักลาสคอสตานะก็รองแดงโตลิสโตนะและทางด้านโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ที่มีการบาดเจ็บรวมถึงล่าสุดนะก็ต้องเสียทางด้านแซดนาบี้นะที่ติดเชื้อโควิด -19 ไปนะขณะที่ตองกีเนียงซูนะก็ต้องรอเช็คความฟิตด้วยนะครับทีมวางระบบ 4-2-3-1 นะแดนกลางมีโจโชกิมมิชนะประสานงานกับเรออนโกเลสกานะขณะที่เกมรุกที่ขาดเลวานดอฟสกี้ไปนะครับก็เลือกใช้เรรอยซาเน่นะยืนตัวบนนะขณะที่โทมัสมุลเลอร์คอยสนับสนุนอยู่ด้านหลังนะครับในส่วนของทางฝั่ง เปแอสเช นะทีมอันดับ 2 ล่าสุดก็เพิ่งแพ้ทางด้านลิวคาบ้านเลยนะครับสภาพทีมก็ยังไม่มีควรแบนาร์ดนะที่มีการบาดเจ็บขณะที่เรนโดเบรเลเดสนะก็ติดโทษแบนด้วยนะนอกจากนี้แล้วมาโกวารัตตินะกับอเลสซานโดรฟอเรนซีนะครับก็ต้องกักตัวจากการติดเชื้อโควิด -19 เช่นเดียวกันนะครับทีมวางระบบ 4-2-3-1 นะแนวรุกก็ยังนำมาโดยเนย์มาร์นะอังเคลดีมาเรียคีริยันเอ็มบัปเป้นะคอยสนับสนุนหน้าเป้าอย่างมอยเซ่คีนนะในการจบสกอร์นั่นเองนะครับคู่นี้ยังมองว่าด้วยมาตรฐานนะความสม่ำเสมอเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกมีมากกว่านะแม้ว่าจะขาดกองหน้า World Class ไปก็ตามนะแต่ด้วยมาตรฐานนะครับบวกกับเสือใต้นะมักมีดีในเกมใหญ่อยู่แล้วนะงานนี้น่าจะกุมความได้เปรียบเบียดเอาชนะผู้มาเยือนอย่างปารีสแซงต์แชร์แมงไปได้นะครับด้วยสกอร์2-1นะครับกับเรทราคาที่ออกมานะบาเยิร์นมิวนิกเป็นต่ออยู่ครึ่งลูกนะมองว่าไม่แพงจนเกินไปนะฟันธงลงสกอร์ว่าเสือใต้มาแน่ครับก่อนจะจากกันไปในวันนี้ก็ต้องฝากเว็บไซต์ mm88seven นะที่รวบรวมช่องทางให้เพื่อนก็ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงทายกันแบบครบวงจรนอกจากนี้นะก็ต้องฝากเว็บไซต์ ทีเด็ดสปอร์ตนะที่รวบรวมข่าวสารในการลูกหนังนะวิเคราะห์ฟุตบอลแบบจุใจรวมทั้งดูบอลสดออนไลน์ทุกคู่ทุกลีกในแบบ Full HD ด้วยสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะกลับมาพบกับทีเด็ดประจำวันได้ใหม่ทางช่องทางนี้นะครับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ